จริงๆ วันนี้นับเป็นโอกาสอันดีนะครับในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งพวกเราเนี่ยก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตกับหน่วยงานที่อยู่ใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิตนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเทศบาลตำบลหลักหกโรงเรียนวัดรังสิตชุมชนเอกวันนี้เนี่ยนับเป็นโอกาสอันดีที่พวกเราเนี่ยมารวมกันนะครับมาทำสิ่งดีๆร่วมกัน ก็คือการที่เราจะช่วยกันทำสิ่งแวดล้อมให้ดูดี ให้ร่มรื่นให้น่าอยู่น่าอาศัยนะครับซึ่งก็จะเป็นการรวมกันระหว่างนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับซึ่งเราก็เปลี่ยนวิชาเรียนนะครับธรรมาธิปไตยเนี่ยให้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงาน แล้วก็ดึงชุมชนต่างๆเนี่ยมาร่วมกันทำนะครับรวมถึงนักเรียนโรงเรียนวัดรังสิตด้วยนะครับว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการที่ตัวนักศึกษาเนี่ยมีความเป็นจิตอาสาได้ตระหนักถึงสิ่งที่การทำดีรู้สึกมีความภูมิใจในตัวเอง สามารถที่จะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้ครับ
ต้องขอบคุณต้องจับมือกับวิทยาลัยศิลปศาสตร์นะ วันนี้เรามาจัดการ RSU Volunteer Spirit ครั้งที่ 3 แล้วนะคะ โดยได้นักศึกษาจากวิทยาลัยศิลปศาสตร์เนี่ยค่ะมาเพื่อสร้างการแบ่งปันใช่ไหมคะท่านคณบดีการสร้างจิตอาสาให้กับนักศึกษาของเราในวิชาสังคมธรรมาธิปไตยอะค่ะ
ใช่
แล้ววันนี้ได้มาโรงเรียนวัดรังสิต
คือจริงๆแล้วจุดประสงค์เนี่ยเรามีจุดประสงค์ที่แฝงอยู่ข้างหลังกิจกรรมเนี่ยมากมายนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แบบที่เราไม่ได้นึกมาก่อนหมายถึงการปลูกจิตสำนึกให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตของเราเนี่ยตั้งแต่ชั้นปีที่1เลย
ค่ะ ค่ะ
การที่เขามีสำนึกรักในชุมชนในที่ที่เขามาเรียนหนังสืออยู่เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการจุดประกายว่าจากการที่เขาเป็นนักศึกษาหรือหลังจากจบการศึกษาไปแล้วเขาสามารถทำอะไรเพื่อสังคมเพื่อชุมชนเพื่อประเทศไทยได้บ้าง
ข้อสำคัญก็คือว่าเพื่อแสดงความจงรักภักดีนะคะให้กับในหลวงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ค่ะ ค่ะ
10 ท่านดูแลประสงค์นิกรของประเทศไทยด้วยอุตสาหะและความพยายาม เราเลยมีความรู้สึกตรงกันว่าวันนี้สำคัญที่สุดนะคะในการที่เราจะมาร่วมกันจับมือนอกจากได้เรื่องของจิตอาสาแล้วก็แสดงความจงรักภักดีนะคะเพื่อถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่
ใช่
10 ของเราด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเองคนไทยเนี่ยถ้าได้ทำแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยคนละไม้คนละมือเนี่ยบ้านเมืองของเราก็คงจะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็น่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับเป็นโครงการพัฒนาชุมชนครั้งที่ 3 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลก็ได้ความร่วมมือจากเทศบาลตำบลหลักหกมหาวิทยาลัยรังสิตสถานีตำรวจปากคลองรังสิตนักศึกษาและก็โรงเรียนวัดรังสิตซึ่งมาจัดกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลวันนี้นายกเทศบาลตำบลหลักหกนั้นได้นำรถดับเพลิงพนักงานเครื่องตัดหญ้ารถหางเหยี่ยวเพื่อมาทำความสะอาดล้างพื้นบริเวณวัดรังสิตและก็ตัดหญ้าบริเวณสนามฟุตบอลของโรงเรียนวัดรังสิตเพื่อให้ใช้สอยประโยชน์นักเรียนประชาชนจะได้ใช้กิจกรรมร่วมกันเพื่อให้ทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ให้ดูแลสวยงามเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสนี้ครับ
กิจกรรมนี้นะครับก็คือพวกเราเนี่ยได้มาร่วมทำจิตอาสาต้นแบบกันในชื่อโครงการ RSU Volunteer Spirit พัฒนาสุขภาพชุมชนครั้งที่
RSU Volunteer
3 นั่นเองครับผม
เราด้วยความอิ่มเอมใจเราได้มาทำความสะอาดวัดได้มาให้อุปกรณ์กีฬาแก่น้องๆให้มาข้าวสารอาหารแห้งอะไรใดๆ
ใช่ กีฬา ใช่ก็เราจะมีการบริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้กับน้องๆด้วยแล้วก็ให้กับทางวัดรังสิตด้วยนั่นเองครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์กีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือว่ากรวยในการเล่นฟุตบอลนะครับผมแล้วบริจาคให้กับน้องๆโรงเรียนวัดรังสิตนั่นเองนะครับร่วมด้วยช่วยกันในการทำจิตอาสาทำความสะอาดวัดและโรงเรียนเพื่อที่จะให้ทัศนียภาพของวัดและโรงเรียนเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความสะอาดมากยิ่งขึ้นเองพี่ปาโล
ใช่ อีกทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรภายในองค์กรวิทยาลัยศิลปศาสตร์นะคะระหว่างพี่น้องแล้วก็ระหว่างอาจารย์เองก็ด้วย
ใช่ เชิญชวนทุกๆคนนะครับผมในปีหน้าเนาะว่าแบบว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆหรือว่าทางวัดรังสิตด้วยเช่นกันนะครับผมเพื่อที่จะได้แบบว่าน้องๆเนี่ย
มีอุปกรณ์การเรียนเนาะสำหรับใช้ในการเรียนอย่างครบถ้วนและไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ
ใช่ ถูกต้องก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับได้มาร่วมบริจาคกันในโครงการ RSU Volunteer Spirit ครั้งที่ 4 ในปีหน้านั่นเองนะครับผม
ค่ะ
ขอเชิญชวนด้วยนะครับ
เชิญชวนนะคะ
<laughs> บ๊ายบาย